โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน Ark PC กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนวันนี้ครับผมทุกคนพี่จะพาทุกคนไปจับเจ้าลิงจ่อยักษ์กันนะผมว้าวก็จะเป็นลิงจ่อบอสนะผมมันก็จะเป็นลิงจ่อแบบเดี๋ยวพี่ดูก่อนแล้วกันนะผมว่าจะจับอัลฟาหรือเอเปกดีนะผมเพราะว่าเอาจริงๆพี่จับตระกูลอัลฟาจบไปแล้วนะผมอาจจะยังไม่ครบทุกตัวเนาะแต่ก็เกือบทุกตัวนะผมแต่ตอนนี้นะผมบอสก็มีอัลฟาแล้วนะเว้ยอย่างล่าสุดนะผมคลิปที่แล้วนะก็เป็นบอสอัลฟาโดโดเร็กนั่นเองนะผมก็วันนี้จะไปหาจับบอสแบบตระกูลอัลฟาต่อนะผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผมมาวันนี้ก็อยู่กับลูกๆพี่เหมือนเคยเลยนะครับผมอยู่บ้านนี้ต้องปิดชื่อนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันเหลือเกินจริงๆนะครับผม โอ้โหมันละลานตานะฮะเนี่ยถ้าเปิดชื่อแล้ว <laughs> ถ้าเปิดชื่อแล้วหันไปแล้วมันจะมองลูกไม่เห็นหมดนะครับผมโอเคนี่ไงเจ้าบอสโดโดเล็กหนูมาทำอะไรตรงเนี้ย พ่อหนูไปตั้งไว้ไหนอ้าวพ่อหนูมาตั้งตรงนี้เหรอใช่ไหม มันไม่มีที่อยู่แล้วนะผมเดิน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 ยิง อันนี้พ่นไฟ ยิงท่านี้เว้ยยิงท่านี้เว้ย นี่ครับผมอัลฟาโดโดเล็กนะผมคลิปที่แล้วนะใครยังไม่ได้ดูนะผมนี่เลยนะฮะโอ้โห สียังแจ่มว้านะผมวันนี้ไป เดี๋ยวเราจัดบ้างนะผมเอาตระกูลเป็นอันนี้เลยนะผมที่กดดูไว้แล้วปึ๊บ ปรับเข้าให้ครับผมก็จะมีลิงจ่อธรรมดานะผมแล้วก็มีตระกูลอัลฟากับเอเปกนะผมเฮ้ย เอเปกโอ้โหเอเปกอยู่ในชุมชน อยู่ในแหล่งเลยนะผมตัวที่เลเวลเยอะสุดนะอันนี้เลเวลน้อยไม่เอาครับผม แล้วก็อัลฟาจะอยู่เฉียงเฉียงหน่อยใช่ไหม อัลฟาจะอยู่เฉียงเฉียงหน่อยนะเราวิ่งไปเอาอัลฟาแล้วก็ไปเอาเอเปกด้วยแล้วกันนะผมแต่ก่อนอื่นไปเอาอัลฟาก่อนแล้วกัน เอาอัลฟาก่อน มา หน้ามันไม่ขึ้นนะเอามันเป็นเลยวะโอ้ ลืมกดชื่อออกนะผมโอ้โห คูณสองเลยปามี่เดี๋ยวมันอยู่ไกลนะซึ่งมันอยู่ไกลเดี๋ยวเราจะเอา เอาตัวไหนไปดีวะเอาตัวไหนไปดีวะ เอาตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นนานละ แต่ว่ามันต้องบินไปนะผมเพราะมันอยู่ไกลมากเลยนู่นน่ะ แดงๆแจ๋เลยนะผม เอาเป็นนี่ ตะโนนี่แต่หนูว่าช้าสุดนะช้าสุดในกลุ่มเพื่อนเลยนะหนูเนี่ย <laughs> เอาฟีนิกซ์ไปดีกว่าครับผม ไปหนู บินดิ ดิฟีนิกซ์มันค่อยเร็วหน่อยครับผม ฟุบ หนี <laughs> หมุน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลังเขานะครับผม เฮ้ยนี่ขนาดอยู่ในบาเรียนะเนี่ย เอาตรงนี้เอาตรงนี้ไหมเอาตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้หนู หมุนท่าไปหน่อย โจท่าไปหน่อยนึง ฮึบฟึบ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะท่าเขาว่าเอาเรื่องว่ะ นี่อันนี้ท่าไฟครับผมเฮ้ยเหมือนเนี่ยลิงแวบๆเหมือนเนี่ยลิงแวบๆโอ้โหลิงจ๋อ ลิงจ๋อเหรอลิงจ๋อเหรอ <laughs> อย่าห้าว นี่เป็นไงอะ เป็นไงอะแมงป่องน้อยอย่าห้าวอย่าห้าวไอ้ตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรเฉียวไปทีนึงเฉียวไปทีนึงอันฟ้าอินโดก็ตายว่ะโอ้โห โหแล้วมันไกลจริงๆนะเนี่ย <laughs> มันอยู่ตรงบ้านเก่าเลยป่ะวะ โหฟีนิกซ์นี่ยังถือว่าบินช้านะอัพพลังบ้างไหมเนี่ย โอ้โห speed หนู เหลือเกินกว่าจะถึง ปุ๊บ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 บินครับผมตอนนี้เฉียวดิ เฉียวซะหน่อยดิเฉียวซะหน่อยดิไอ้พวกนกขโมยของเนี่ย เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกินไอ้พวกนกขโมยของเนี่ย โอ้โหท่าไม่มาว่ะท่าไม่พอท่าไม่พอว่ะท่าไม่เร็วพอเฮ้ยมันอยู่แถวๆนี้ละ เดี๋ยวเราจับอัลฟาก่อนเลยแล้วกันนะผมแล้วเอเปกค่อยว่ากัน โขย <laughs> ปัญหาคือเอ้ยแต่ตอนนี้พี่ย้ายลูกออกจากฐานทัพนี้หมดแล้วนะเว้ยทำไปเล่นไป นี่ไงนี่ไงหมดแล้วไงเห็นไหม ย้ายบ้านไปหมดแล้วนะผมก็เลยปิดบาเรียแต่บ้านยังอยู่ที่เดิมนะฮะ บ้านยังอยู่ที่เดิมนะฮะ เอาว่ะเอาว่ะตอนนี้ว่ะอันฟ้าว่ะจะถึงแล้วว่ะ โอ้โหแดงแจ๋เลยโอ้ยโคตรสวยเลย เอาแค่อันฟ้าพอแล้วครับผมเอเปกไม่ต้องนะ <laughs> สวยเกินนี่ไงนี่ไงขวางทางขวางทางเอาออกก่อน เฮ้ยโอ้โหตรงนี้หมาเยอะ นี่หมารังแกแมมมอสเหรอ เอาครับผมโอ้โหโอ้โหสีโคตรสวยอะ เอาจริงสีโคตรสวยอะ โอ้ยตรงนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมโอ้โหไอ้นั่นตัวอะไรนะ ลิงจ๋อธรรมดาครับผม อะไรไอ้หมาน้อยอะไรไอ้หมาน้อย โอ้โหตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรลูกๆโอเค thank you ที่มาส่งหนู thank you ที่มาส่งไปก่อนครับผม เฮ้ยเฮ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บนี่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 หลอกยิงหลอกยิงหลอกยิงโหเลเวล800เอาว่ะมา สุ่มยิงก่อนครับผมโอ้โหอันฟ้าสียังสวยเมื่อกี้อะ หายไปไหนแล้ววะ อุ้ยโอ้ มาอยู่ข้างหลังตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยโอ้โหอัลฟาตัวนี้เลยนะผมที่เราจะจับ โอ้โหโอ้โห นี่ไงยิงไปก่อนดีนี่ไงนี่ไงยิงไปก่อนดียิงไปก่อนหุ้ยหุ้ยติดไรติดไร เอ้ยติดโอ้โหสตันครับผมก็นึกว่าติดอะไรเอาไอ้มาดิมาดิโอ้ยติดสตันติดสตันอีกแล้ว อุ้ยเอากูโดนแล้วโดนแล้วนี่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 ขวางทางขวางทางขวางทางอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย ดีหน่อยนะผมที่บ้านอยู่ใกล้ๆนะเอาจริงๆเมื่อกี้คือมันสตันรัวๆเลยว่ะทำอะไรไม่ได้เลยนะผมโอเคเดี๋ยวต้องเอาของออกก่อน ก่อนใช้หลุมศพต้องเอาของออกก่อนครับผม โอ้โหเอาเรื่องว่ะคือมันตีสตันเลยนะ <laughs> มาของมาเดี๋ยวใส่ชุดก่อน โอ้โหเหลือเกินจริงๆว่ะ อะไรวะตีแบบสตันตึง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 เลยนะผมโอ้โห หัวมา แล้วเกาะพี่เนี่ยเกาะซีเลสเทียวอย่างหนาเลยนะเว้ย เอาไม่อยู่นะเอาเขาไม่อยู่จริงๆนะผม มือถุงมือถุงมือครบเอาไม่ใช่ขาดเลยวะ ในชุดขาดเลยวะ อ๋อขาดเสื้อ นี่ไงนี่ไงมาใหม่ดิมาใหม่ดิ ขอโทษขอโทษก็แล้วขอโทษก็แล้ว ไอ้ลิงโจ๋เหรอ มาดิ มาดิขอโทษก็แล้ว โอ้โห เฮ้ยแต่มันทุบแรงจริงๆนะผมทุบแรงแล้วก็สตันด้วยอ่ะคือแบบโอ้โห เอาเรื่องเลยนะแล้วพี่ก็คือไม่กินยานะ ไม่อยากหลอกตัวเองครับผม ยืนชนเลยเป็นไงอ่ะ เกาะหนาแค่ไหนก็กิ้งครับผมโอ้ยนนในจุดเขียวๆจุดเขียวๆนะผม ศพเก่านะผม ศพเก่าที่ถามหา อยู่แถวนี้ป่าวะ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยตัวไอ้อะไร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 จะมาส่งโอ้ย2.5 ล้าน อะไรอะไรอะไรตัวนี้ใช่ไหมที่ตีพี่เนี่ยหื อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันสตันอีกแล้วว่ะทุกคน อุ้ยมันมาเร็วด้วย <laughs> เอ้ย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 มันสตันมันสตันมันสตันอีกแล้วโอ้โห โคตรแข็งแรงอ่ะโอ้โห มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วเมื่อกี้มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิมันไปไหน โอ้โหโคตรแข็งแรงครับผมทุกคน ไปไหนแล้ววะ เห็นแล้วไอ้ลิงจ่อแดงๆมันหลับอยู่นู่นน่ะ ลิงจ่อนั้นหมดฤทธิ์แล้วนะผม โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ แล้วเดี๋ยวมันวิ่งมาตีพี่อีกวะเนี่ย ไอตัวนั้นใช่ไหม ไอตูดบึก <laughs> ไอตูดบึกไอตูดบึกไอตูดบึกยิงให้ล่วงยิงให้ล่วง จะไปไหน เรียบร้อยไป แม่เกินไปบางทีอ่ะโอ้โห ไอตีไอ้นี่เหมือนกันโอ้โหเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยลิงน้อย ลิงน้อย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 โอ้โหมาคู่เลยว่ะ มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยลูกน้องเหรอลูกน้องมันเหรอหึ ลูกน้องมันเหรอลูกน้องเหรอหึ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 เอาให้หมดเอาให้หมด นี่ไงยิงซ้ำ อุ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห epic alpha มันมีพวกนี้ว่ะ โอ้โหมันอะไรวะเนี่ยกูแค่มาจับลิงเฉยๆนะมันวุ่นวาย <laughs> โอ้โหลิงสียังสวยอัลฟา สียังสวยเลยแดงเจ๋เฮ้ยโอ้โหรีบหน่อยครับผม เวลาใกล้จะหมดแล้วมันใกล้จะหมดค่าสลบแล้วครับผมแล้วมันกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย เดี๋ยวได้เตรียมมาเปล่า อัลฟาบอสคิบเบิลนะผมโอเคอัลฟาบอสคิบเบิล อัลฟาบอสคิบเบิลเอาจัดดิ จัดดิกินเหมือนโดโดเล็กนั่นแหละ เออเร็วเร็วลูกเร็ว ปึ๊บอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเรียบร้อยครับผมโอ้โหตื่นมาแล้วนะ อัลฟาลิงจ่อนะผมว้าวโอ้โหได้มาแล้วครับผม อัลฟาลิงจ่อบอสนะฮะโอ้โห สีแดงแจ๋เอ้ย สีมันแดงสวยมากเลยแล้วผมสีมันแดงสวยมากเลยแล้วตัวยังใหญ่อ่ะ มานี่มานี่มานี่เอ็งตบพ่อตายไปทีนึงใช่ไหม <laughs> ไอ้ตระกูลอัลฟานะผมตามันจะสีเหลืองอ่อยเลยนะผม เออว่ะเท่ดีว่ะ ขี่ได้เลยไหมโอ้โหมีที่ขี่ด้วยดีนะมีเปล่าวะ ตีเขามาได้ที่ขี่มาตั้งเยอะไม่มีนี่เสียเลยนะ หนูชื่ออะไรมีก้าใช่ไหม มีก้าเอ้ยมีว่ะโอ้โหมีครบเอาอย่างนี้ก็ได้เสียดิ ได้เสียดิ ขี่ดิปึ๊บ เรียบร้อยอะผมโอ้โห โอ้โหลิงจ่อบอสว่ะ อันฟ้าลิงจ่อบอสว่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยไอ้ส้มมาไอ้ส้มมาไอ้ส้มมา เดี๋ยวไอ้ส้มมันคือตัวอันฟ้าหรืออะไรเดี๋ยวก่อน ไอ้ส้มก็เป็นอันฟ้านะผมไอ้ส้มสีสวยวะความจริงสีสวยทุกตัวเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่าขี่บอสว่ะทุกคน ขี่บอสแต่เป็นอันฟ้าด้วยนะผมโอ้โหเอาเรื่องว่ะ แล้วดูนะผมเขาเหมือนสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนะฮะข้างหลังที่ขี่เขานะผม เหมือนสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนะโอ้โหเท่ๆดีครับผม สีสันโอ้โหแล้วตาคือเหลืองอ่อยเลยนะผมเรามาลองท่ากันเลยดีกว่าครับผมคลิกซ้าย คลิกซ้ายทุบคลิกซ้ายทุบทุบท่าไหนสตันคลิกขวา เคลี้ยงหินครับผมโอ้โหสุดรุนแรง โอ้ยตรงนั้นไฟไหม้กันแล้วครับผม ไอ้เคลี้ยงหินอย่างแรงครับผม กด C กด C สะบัด กด X กด C สะบัดครับผมแล้วกด X เอาเฮ้ย โอ้โหกด X ทุบหินนะผมไอ้ท่านี้หรือเปล่าที่ทำให้พี่สตันแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยเมื่อกี้อ่ะโอ้โหดึงกระตายนะผม control ทุบอกครับผม เอาเรียกลิงจ่อมาผม <laughs> จ่อจัดเลยนะ Q R O ไม่มีอะไรใช่ไหม เอาครับผมเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลงโอ้โห เฮ้ยกองทัพมันเยอะได้กี่ตัวเนี่ย มันเรียกลิงจ่อได้กี่ตัวเนี่ย โอ้โห โอ้ยโอ้ <laughs> มึงโอ้โหเล่นทุบก่อนเลยเหรอ นี่ไงสะบัดทุบดิทุบคืนดิทุบมาทุบกลับเอ้ยเดี๋ยว ตีมันดิลูกตีมัน นี่ไงเฟี้ยงหัวไปดิเฟี้ยงหัวไปดิโอ้โหสตันครับผม โอ้ย ทุบไปดิทุบไปดิโอ้โหอันฟ้าน้อย อันฟ้าน้อยลูกพี่เต็มเลยครับผม เอาโอ้ยโอ้โหสตันอีกแล้ว ทุบคืนดิทุบคืนดิสตันหุ้ยอุ้ยไพมอลมาว่ะทุกคน เอ้ยไพมอลมาว่ะโอ้โหโอ้โหอย่ามาร่วมวงอย่ามาร่วมวงขออย่ามาร่วมวงโอ้โหสตันว่ะ โอ้โหโอ้ยเอามาดิลิงจ๋อ โอ้โหไอ้ลูกตัวน้อยตายหมดเลยว่ะนี่ไงสะบัดสะบัดปุ๊บทุบทุบ ทุบ เป็นไงสตันไปดิสตันไปดิ เอาท่าอื่นบ้างเคลี้ยงหินใส่หัวเคลี้ยงหินใส่หัว นี่ไงทุบเคลี้ยงหินใส่หัวแล้วเคลี้ยงหินใส่หัว โอ้ย <laughs> ไอ้ไพโมมันมากั้นกลางนะผมทุกคน ทุบไปดีทุบไปดี นี่ไงนี่ไงนี่ไงต่อยต่อยดีต่อยดีต่อยดีเอาต่อยแล้วทุบโอ้ยสตันอีก เอาเรื่องว่ะโอ้โห โดนสตันรัวๆโดนสตันคืนบ้างดีนี่ไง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  combo ได้แล้วผมตอนนี้ เรียกลิงจ่อมาเรียกลิงจ่อน้อยมา มันลดเลือดพวกมันก่อน โอ้ยตอนนี้สตันรัวๆเลยครับผมนี่ไงปัดปัดปัดปุ๊บทุบดิทุบดินี่ไงต่อย เวียงหินใส่หน้าโดน combo ครับผม นี่ไงทุบโอ้โห มาดิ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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหการสู้กันอย่างนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย Stun อีก อย่า stun อย่า stun นานเดี๋ยวเลือดมันเด้งครับผมนี่ไงปัดปัดทุบนี่ไง stun ไปอีก stun ไปดิ stun ไปดิ stun ไปดิโอ้โหเฮ้ยเลือดมันเด้งรัวๆเลยว่ะ โอ้โหเลือดมันเด้งรัวๆทุกคน ทำไมมันเด้งเร็วจังวะพวกบอสเนี่ย อันไหนเนี่ย <laughs> ไพโม90 กว่าล้านไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห จะเหิมเกิมเกินไปแล้วนะจะเหิมเกิมเกินไปแล้วนะ เอาอันฟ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 ากีก้าอันฟากีก้าอยู่ไหน อันฟากีก้าลงมาอันฟากีก้าลงมา อันฟากีก้า attack my target attack my target หนู โอ้ยช่วยพ่อก่อนช่วยพ่อก่อน อึ๊บ นี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> ทีเดียวครับผมเจออันฟากีก้าเอาวันลูกนี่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 ไอ้ไพมอไอ้ไพมอ เอามันเอามัน ทุบทุบทุบเลือดเยอะนะเหรอ97เรียบร้อย97 ล้านเหรอ โอ้โหเอาเรื่องครับผม มาเดี๋ยวเราฟาร์มเลเวลก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเราจะจัดเหมือนกีก้าหนูหนูอยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อค่อยเรียกกลับบ้าน นี่ไงนี่ไงทุบดินี่หมุนหมุนดิ ฟุบฟุบฟุบ demonic demonic น้อย demonic เคลี้ยงหินใส่ดีเคลี้ยงหินใส่ดีทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไม่สนใจเหรอทำเป็นโอ้โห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 เอาวะ เอาวะไฟลุกไฟลุกไฟลุกอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่ไงสะบัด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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนนั่นแหละเงียบมันลูก โอ้โห นี่ไงนี่ไงเจอทุบดิเจอทุบเจอปัดดิ ไอ้คาโน่คาโน่ เคลี้ยงหินใส่มันเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหเล่นอย่างมันนะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ลิงเจ้าครับผมไอ้ลิงมานี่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  เคลี้ยงหินใส่หน้าโอ้ยแมมมอสขอโทษ อะไรอยู่ไทยเลยนัดอะไรอยู่ไทยเลยนัดโอ้โห ทุบมันเลยครับผมเล่นในลิงจ๋อ อีบ้าเอ้ยโอ้โหโอ้ยอันฟาคาโน่เหรอ โอ้โหเลเวลมันเยอะไทยวะ เลเวลมันเยอะกันไหนวะโอ้โหเอา up level ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังฟาร์มไม่เต็มที่ครับผม เฮ้ยโอ้โห โอ้โหซีเลเทียล อะไรซีเลเทียลอะไรซีเลเทียลโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือน origin ว่ะเหลืองๆอ่ะ เหมือนเหลืองๆเหมือน origin ว่ะ ออกดีออกดี ออกดีออกดีโอ้โห สะเทือนครับผม พอลิงจ่อมาด้านนั้นสะเทือนฮะ แล้วมันทำไมขึ้น ทำไมหนูติดเหรอ โอ้มันโดดได้ครับผมมันโดดได้นะฮะ นี่ไงนี่ไง ฮึบ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเมื่อกี้เห็น Origin อยู่ข้างล่าง up level ก่อนครับผมมาผม up level เสร็จแล้วนะฮะ มานี่มานี่ ไอ Origin ใน Origin อยู่ไหนเมื่อกี้ เห็นแต่เกิดเมื่อกี้เห็นแต่เกิดอยู่ไหนอยู่ไหนฮึบฟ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 ึบ นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุบ stun ไว้ดิทุบ stun ด้วยโอ้โหตายครับผมโอ้โห Origin level 1,200อะไรลิงจ๋ออะไรลิงจ๋อ มาไม่ต้องพึ่งอัลฟาไอกีก้าแล้วนะผมตอนนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงหนูหนูโอ้โหหนูใจเย็นหนูใจเย็น <laughs> ฮึด นี่ไงนี่ไงโอ้โห โคตรแรงอ่ะ ไม่ต้องพึ่งใครแล้วนะผมคลิปนี้อัลฟาพออัลฟาพอเอเปกไม่ต้อง โอ้โห โอ้โหยังดูอ่ะยังดูอ่ะยังไม่กลับบ้านด้วยแล้วผมตอนนี้ กำลังมันเลยโอ้โห โอ้ยอะไรอะไรพ่นไฟเดี๋ยวนู้น อะไรอะไรมาไล่ตูด ไล่ตูดทำไมอัลฟา มานี่มานี่มานี่ ขายาวแถวนี้อุ้ยอะไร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 กันอะไรกัน ระเบิดบุมบ้ามแบบนี้คืออะไรแบบนี้คืออะไรฮะ โอ้โห โคตรดุอ่ะลิงคิงคองนะผมโอ้ยตรงนี้ควันท่วมเลยฮะเฮ้ย ต้นอะไรวะเนี่ย ต้นอะไรวะเนี่ยต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> ต้นอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรอะไรกันอะไรกันตรงนี้อะไรกัน Electric Griffin โอ้โหยังไม่ได้จับพวก ไอ้ตระกูล griffin สีสันเลยนะผมเดี๋ยวว่าจะจับอยู่อะไรอะไร อะไรไอ้ต้นไม้ไอ้ต้นนี้ไม้นี้มาจากไหนวะ โอ้โห โอ้โหลิงยังเถื่อนอะยังดูอะ เดี๋ยวเราบุกป่าเรดวูดให้เลี่ยมก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห เดี๋ยวการ์ดจอกูไม่ทันอีกแล้วเหรอเนี่ย เดแบเดแบเดแบน้อยเดแบน้อยโอ้โห เฮ้ยเหล็กหุ่นกระป๋อง หุ่นกระป๋องหุ่นกระป๋องหุ่นกระป๋อง โอ้โหเจอพลังลิงจ่อครับผม นี่ไม่ได้ลิงจ่อธรรมดานะนี่ลิงลิงจ่อบอสจะบอกลิงจ่อบอส ดักหน้ากูเลยนะ โอ้ยชาร์จพลังแล้วครับผมชาร์จพลังแล้วนะฮะ แล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนสวยสวย สวยโอ้โหอัลฟาโดโดริปเปอร์ครับผม โอ้ยอยากได้ทันทีอะไรไอ้บอสอะไรอะไร อะไรอะไรไอ้บอสอะไรเฮ้ยอะไรอะไรหมุนหมุนดิหมุนดิหมุนดิโอ้โหทุกตัวมาลุมครับผมแล้วไง เฮ้ยโอ้โหโดนล็อก มันล็อกอะไรกูเนี้ย โอ้โห โอ้โหสตันโอ้โหมันล็อกพี่ว่ะ ไอ้ต้นไม้อุ้ยตัวนั้นสีสวยอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน หมุนนี่ไงนี่ไงนี่ไงล็อกใครเมื่อกี้ล็อกใครอุ้ยโอ้โหใครยิงวะ โอ้โหสตันอีก กูจะบ้าแล้วจะบ้าแล้วครับผม ไอ้จะบ้าแล้ว โดนลุมโดนลุม โดนลุมเหรอโอ้ยโอ้โหไอตัวนั้นตายนี่ว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห อะไรไหนจะใครจะตีอีกไหมมีใครจะตีอีกไหม อะโถอะไรเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอ็มเพลอร์เควสซอเหรอ จักรพรรดิเควสซอเหรอนี่ไงนกทั้งหลาย โอ้โหไอตัวนั้นสีอย่างสวยอะ อะไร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 หึ เอาเฮ้ยโดนอะไรวะ เอาลูกเป็นไรอ่ะ มารีบตื่นรีบตื่น เอาครับผมเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตื่น ตื่นมาโดนแน่ไอดอน ตื่นมาโดนแน่ไอดอน โดนแน่ไอดอนโดนแน่ โดนแน่ไอดอน ไอดอนบอกแล้วว่าโดนแน่ แหม โอ้โหเอาเรื่องครับผม หมดแล้วนะผมโอ้โหเดี๋ยวไปลุยกันเกาะท้ายเลยดีกว่าครับผม กำลังได้ที่เลยนะฮะ มากันที่เกาะท้ายครับผมตอนนี้มันต้องปิดแล้วมันต้องปิดแล้วมันต้องปิดแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงมังกี้มังกี้ นี่ไงนี่ไง มันไม่ไหวแล้ว ไอ้อันฟ้าอินโดโหไม่โดนอีกเอาใหม่ลูก อุ้ยโอ้ยพลังอะไรแดงๆพลังอะไรแดงๆ พลังอะไรแดงๆโอ้โหเอาครับผม โอ้โห อันฟ้าน้อย อันฟ้าแรปเตอร์มินเนี่ยนอะไร อะไรไอ้หนูเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ มันถึกพอตัวครับผมมันถึกพอตัวนะทุบหัวไปดิทุบหัวไปดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงต่อยไปดิต่อยไปดิโอ้โหเอาว่ะตรงนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ย จะแปลงร่างไหมเนี่ย บีดเหรอบีดเหรอ อุ้ยโอ้ยมันทุบครับผมนี่ไงนี่ไงดีไททันเหรอ ดีไททันเหรอโหวันนี้ทำไมลิงเกลือน ลิงเกลือนแบบนี้ต้องเอามาบ้างครับผม ลิงเกลือนแบบนี้ต้องเอามาบ้างครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาเยอะๆลูกพ่อมาเยอะๆต่อยมันต่อยมัน อะไรอะไรตัวนี้อะไรโอ้โหโอ้โหเต็มไปหมด ลิงบินได้ครับผม มานี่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  นี่ไงทุบโอ้โหตรงนั้นอะไรแดงๆโอ้จอพังจอพังจอพังนี่ไงหมุนหมุนไปดิ ก็มาดิก็มาดิต่อยต่อยต่อยทุบทุบต่อยต่อยต่อยทุบทุบครับผมโอ้โหโอ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยพี่จะตายเอาเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ลูกจะตายพี่จะตายเอาเนี่ย โหยดูค่าครับผมอะไรขึ้นมานักไม่รู้ฮะตอนนี้ แล้วยังไงแล้วยังไงเฮ้ยไอ้ไททันไอ้ไททันยักษ์ใหญ่ ไอ้ไททันยักษ์ใหญ่ปาขาไปก่อนโหปาหินไว้เฮ้ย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  เอาแล้วครับผมระเบิดไอ้น้ำ ฟุบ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  ไม่โดนเว้ยออกมาข้างนอกก่อนแต่เองอะโดนนี่ไงแต่เองอะโดนทุบโอ้โหดิ้นครับผมอุ้ย เอาเรื่องว่ะ ไททันโอ้โหไททันเจอแกะไฟกับหมาไฟนะผม ยังโหดว่ะ ไอ้สองตัวนี้ยังโหดว่ะเอาไหมอะ เอาไหมล่ะ เอ้ยมันช่วยเราครับผมมันช่วยเรานะฮะ มาอยู่ไหนเมื่อกี้ อยู่ไหน อ้าวมาติดลมอยู่นี่ โอ้โหเรียกลูกน้องเหรอเรียกลูกน้องเหรอทุบหัวไปดิทุบหัวไปดิ นี่ไงเขวี้ยงหัวนี่ไงต่อยต่อย ต่อยโอ้โหโอ้โหตอนนี้รออยู่ตอนนี้รออยู่ทำนี่ไงนี่ไงนี่ไงต่อยต่อยต่อยดิมาดิมาดิมาดิต่อยได้นะเว้ย โอ้โห เอาเรื่องว่ะ นี่ไงต่อยไปดิต่อยไปดิโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ทุบสักทีทุบสักที โอ้ยยังมึนอยู่ ติดอะไรติดสัญลักษณ์อะไรนักหนาติดสัญลักษณ์อะไรนักหนา นี่เครื่องหินใส่เครื่องหินใส่เฮ้ยถ้าหินมันไม่มี damage เลยนะครับเนี่ย โอ้โห เอา ครับผมมาดูโดโดเล็กนะฮะสู้กับโอ้โห ดีเดโมนิกครับผม ตอนนี้ฮะโดโดเล็กเจอกับเดโมนิกแกะนะครับผม มองไม่เห็นเลยว่ะ มองไม่เห็นเลยว่ะ เป็นใครได้เปรียบเป็นใครได้เปรียบดูผ่านกล้องดูผ่านกล้องโอ้โหโดโดเล็กเลือดไม่ลดเลย โดโดเล็กเลือดไม่ลดเลยเลือดไม่กระดิกเลยครับผมเฮ้ยเหมือนโดโดเล็กมันกันไฟได้ปะ เหมือนมันกันไฟได้ปะเดโมนิกมันก็กันไฟนะเว้ย สู้กันทั้งวันเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้สู้กันทั้งวันนี่ปิดฉากให้ปิดฉากให้ <laughs> จบคู่เลยนะครับผม โดโดเล็กกับไอ้นี่ครับผมเดโมนิกนะฮะปิดฉากให้ โอ้โหวันนี้ครับผม เอาว่าเดือดว่ะ บอกเลยว่าเดือดครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นการจับลิงจ๋อนะครับผมลิงจ๋อบอสยักษ์นะฮะแล้วเป็นระดับอัลฟาด้วยนะครับผมดูสีเขาอย่างเท่แล้วก็สีตาอย่างดุดันครับผมโอ้โหแล้วพลังนี่ สุดจริงๆว่ะ เอาว่ะแรงเอาเรื่องอยู่นะครับผมโอ้โห แรงไม่แรงก็จัดการพี่ได้ไปรอบนึงแล้ววะ มันสตันครับผมโอ้โหอย่างที่โอเคผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเราพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม นี่